ค่ะ ดิฉันนางสาว Nittaya Pantama นะคะ รหัส ศูนย์สองสาม ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอวิจัยชื่อเรื่องว่าการพัฒนาชุดกิจกรรมละครสร้างสรรค์ เพื่อส่งเสริมทักษะการคิดที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการยับยั้งชั่งใจของเด็กปฐมวัยค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของวิจัยเรื่องนี้นะคะ มีทั้งหมด สอง ข้อค่ะ คือ หนึ่ง นะคะ เพื่อที่จะสร้างชุดกิจกรรมละครสร้างสรรค์นะคะ เพื่อที่จะ ส่งเสริมทักษะการคิด ที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการยับยั้งชั่งใจของเด็กปฐมวัยค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือเพื่อที่จะเปรียบเทียบทักษะการคิดที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการยับยั้งชั่งใจของเด็กปฐมวัย อายุช่วง สี่ถึงหก ปีค่ะ ของโรงเรียนอนุบาลอุทิศศึกษาค่ะ โดยผู้วิจัยนะคะทำการวิจัยภาคเรียนที่ หนึ่ง ของ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ทำทั้งหมดเนี่ย สี่ สัปดาห์ สัปดาห์ละ สาม วันค่ะ วันละ หนึ่ง ครั้ง ครั้งละ ห้าสิบ นาทีค่ะ ผู้วิจัยนะคะได้มีการ คิด แผนแล้วก็คิดกระบวนการ จัดการแผนทั้งหมดเนี่ยไว้ทั้งหมด สิบสอง แผนกิจกรรมค่ะ โดย สิบสอง แผนเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น หนึ่งถึงสี่ เนี่ยจะพัฒนา ด้านการยับยั้งชั่งใจของเด็กค่ะ ส่วน ห้าถึงแปด เนี่ยจะพัฒนาด้านการควบคุมอารมณ์ เก้าถึงสิบสอง แผนเนี่ยจะพัฒนาด้านการจัดการการวางแผนค่ะ ซึ่งผู้วิจัยเนี่ยทำทั้งหมด สิบสอง แต่ละครั้งก็นำแผนที่ หนึ่ง แผนที่ สอง แผนที่ สาม ไปศึกษาไปลงมือทำกับเด็กในแต่ละครั้งแต่ละวันค่ะ ทั้งหมด สิบสอง แผนใช่ไหมคะ โดยผู้วิจัยเนี่ยได้คิดมาแล้วว่าแต่ละแผนอะ แต่ละชุดที่เขาจัดอะเขา วางไว้แบบไหน อยากให้เด็ก ได้เรียนรู้อะไร อย่างเช่น หนึ่งถึงสี่ ใช่ไหมคะ การยับยั้งชั่งใจ เอ่อ ผู้วิจัยเนี่ยก็ได้ทำการ คิดว่าเนี่ย หนึ่งถึงสี่ นะ เขาจะดูเรื่องการยับยั้งชั่งใจของเด็ก เขาก็จะมีกิจกรรมค่ะ อย่างเช่น เขาจะเลือกเด็กหนึ่งคนมา แล้วถามเด็กคนนั้นว่า เพื่อนคนไหนในห้องที่ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงาน ไม่ยุ่งกับคนอื่น ไม่ ไม่ไปก่อกวนคนอื่น เพื่อนคนนั้นพอเลือกเพื่อนได้ปั๊บใช่ไหมคะ พอเลือกเพื่อนได้ปั๊บ เพื่อนคนนั้นก็จะได้รับสติกเกอร์ค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าเด็กทุกคนน่ะจะตั้งใจทำงานของตนเองมาก ไม่ไปก่อกวน ไม่ไปยุ่งกับเพื่อน เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอยากได้สติกเกอร์ แผนที่ ห้าถึงแปด จะพูดถึงการควบคุมอารมณ์ คุณครูก็ มี การจำลองเหตุการณ์หรือสร้างสถานการณ์ อย่างเช่น พอถึงเวลาทานของว่าง คุณครูก็ทำของว่างหล่น ซึ่งเพื่อที่จะได้ดูว่าเด็กอะแสดงพฤติกรรมอะไรออกมาไหม ซึ่งเด็กสามารถควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ไม่มีใครแสดงความไม่พอใจหรือโกรธหรืออะไรออกมาเลย แต่ก็มีแบบตกใจเล็กน้อย ต่อมาแผนที่ เก้าถึงสิบสอง ใช่ไหมคะ แผนนี้จะเป็นพูดในเรื่องของการจัดการการวางแผน พอทำกิจกรรมกันเสร็จเนี่ย คุณครูก็จะแบ่งนักเรียนสองกลุ่ม ให้นักเรียนสองกลุ่มเนี้ยช่วยกันเก็บของเล่นหรือว่าของต่างๆที่ใช้สอนเสร็จ ใครกลุ่มไหนเนี่ยเก็บเสร็จเนี่ยกลุ่มนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ ซึ่งถือว่าเป็นเกมหนึ่งขึ้นมาเลย เป็นเกมที่แบบเด็กๆทุกคนก็คือสนุก แล้วก็พร้อมใจกันที่จะทำให้กลุ่มของตัวเองชนะ ก็คือเหมือนเป็นการสร้างให้เด็กรู้จักว่า รู้จักการวางแผนว่าพอเราเล่นเสร็จ เราต้องเก็บของนะ เราต้องทำอย่างนี้นะ มันถึงจะแบบ ถึงจะเสร็จแผนของเราประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือที่ผู้วิจัยคิดใช่ไหมคะ แล้วพอแต่ละครั้งเนี่ย พอผู้วิจัยเนี่ยเข้าไปทำการสอนเด็กหรือเข้าไปทำการทดลองเนี่ย ผู้วิจัยเนี่ยจะแบ่งหนึ่งวันหนึ่งครั้งเนี่ย ผู้วิจัยใน ห้าสิบ นาทีอะค่ะ ผู้วิจัยจะแบ่งเป็นสี่ช่วง ช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงกิจกรรมจูงใจค่ะ ช่วงเนี้ยเหมือนเป็นกระตุ้นให้เด็กอยากรู้ ให้เด็กต้องการที่จะเรียนรู้ ต้องการ ต้องการเกิดความสนใจ ให้เด็กๆเกิดความสนใจ โดยที่ครูเนี่ยใช้ทั้งหมด ห้า องค์ประกอบ องค์ประกอบแรกคือการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสร้างสรรค์ เคลื่อนไหวอย่างสร้างสรรค์ การใช้จินตนาการ การใช้ท่าใบ แล้วก็การพูดด้นสด อันนี้คือกระบวนการในกิจกรรมที่หนึ่งที่คุณครูใช้ ต่อมาเป็นช่วงที่สอง ช่วงที่สองเนี่ยเป็นกิจกรรมการเตรียมทักษะละคร ช่วงเนี้ยคุณครูก็จะเป็นคนบอกเด็กว่าเนี่ยเด็กๆอ่ะต้องเตรียมตัวในเรื่องใดบ้าง เหมือนให้ฝึกให้เด็กรู้จักการคิดจากการสร้างสถานการณ์ค่ะ ต่อมาเป็นช่วงที่สามแล้ว ช่วงที่สามเนี่ยเป็นกิจกรรมละคร ช่วงเนี้ยจะแสดงละครกันแล้ว ก็คือการแสดงละครเนี่ยเป็นละครแบบพูดด้นสด ซึ่งเด็กๆทุกคนเนี่ยสามารถแสดงได้หมดเลย ร่วมกันแสดงโดยที่เป็นอิสระ ทุกคนมีบทที่จะพูดที่จะแสดงออกมา ต่อมาสุดท้ายเป็นการสรุปและอภิปรายผล โดยที่คุณครูจะเป็นคนถามคำถามเด็กๆว่าเกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับละครที่แสดงมา ก็คือทั้งสี่ช่วงเป็นช่วงที่คุณครูเนี่ยก็ได้คิดไว้แล้วว่าแต่ละแผนเนี่ยจะให้เป็นยังไง เด็กจะต้องเกิดอะไรบ้าง เด็กจะต้องได้อะไร ซึ่งการนำชุดกิจกรรมละครแสดง เอ่อ ละครสร้างสรรค์มาเนี่ย ไม่ได้จะให้เด็กแสดงได้ดีขึ้น ไม่ได้จะให้เด็กแสดงเก่ง เล่นละครเก่ง แต่เพื่อที่จะอยากสอดแทรกให้เด็กเนี่ยเห็น ให้เด็กรู้จักตนเองว่าตัวเองเป็นยังไง รู้รู้จักตนเอง แล้วก็ให้เด็กรู้จักยับยั้งชั่งใจ รู้จัก ควบคุมตนเองได้นะ รู้จักวางแผนนะ เพื่อที่จะแสดง อารมณ์ แสดงพฤติกรรมของตนเองออกมาให้มันเหมาะสมที่สุด ซึ่ง ดิฉันนะคะคิดว่างานวิจัยเนี่ยเป็นงานวิจัยที่ดี แล้วมันก็เหมาะสม แบบมันสำคัญสำหรับดิฉัน ดิฉันคิดว่าสำหรับเด็กปฐมวัยอะในช่วงเนี้ย เด็กทุกคนอะ ยังไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตนเองได้ ยังไม่สามารถที่จะแสดงอารมณ์ที่มันเก็บอารมณ์ที่ไม่ดีของตนเองได้ คือแสดงรู้สึกยังไงก็แสดง อยากจะพูดอะไรก็พูด อยากจะแสดงอะไรก็แสดง คือยังไม่สามารถที่จะควบคุมตนเองได้ ก็เลยรู้สึกว่าการนำละครสร้างสรรค์มาพัฒนาเด็กในทักษะการคิดเนี่ยถือว่าเหมาะสมมากๆ และมันก็ยังนำไปสู่การ สื่อสาร ทางพฤติกรรมการยับยั้งชั่งใจของเด็กได้อีก เพราะว่าเด็กในช่วงวัยนี้มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายอารมณ์สังคมจิตใจ คือเด็กช่วงวัยนี้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด และมีการเรียนรู้ต่อสิ่งต่างๆเยอะมาก ถ้าเด็กอะได้รับการ พัฒนาหรือส่งเสริมด้านการคิด เขาก็จะสามารถที่จะยับยั้งชั่งใจเขาได้ เขาก็จะสามารถที่จะไตร่ตรองได้ว่า เออ ทำอย่างเงี้ยดีนะ ทำอย่างเงี้ย เออ อันไหนถ้ามันเก็บได้ เก็บดีกว่า อันนี้คือก็ทำให้เด็กสามารถที่จะควบคุมตนเองได้แล้ว แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตกับคนรอบตัวเขาได้อย่างมีความสุข อันนี้ก็คือ เห็นว่ามีความสำคัญในช่วงวัยเนี้ยค่ะ ก็เลยเลือกวิจัยได้ศึกษาวิจัยเรื่องนี้ แล้วก็ได้ออกมานำเสนอ ว่า รู้สึก รู้สึก เอ่อ รู้สึกมีประโยชน์ที่ได้ศึกษาเรื่องนี้ แล้วก็สามารถที่จะนำไปพัฒนาได้แน่ๆ แล้วก็สามารถที่จะนำงานวิจัยเรื่องนี้ไปใช้ในอนาคตได้แน่ๆ โดยการใช้ละครสร้างสรรค์เพื่อ แสดงให้เด็กได้รู้จักตนเอง ได้รู้จักการควบคุมพฤติกรรมของตนเอง ซึ่งถือว่าดีมากๆค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็น งานวิจัยทั้งหมด เรื่องราวทั้งหมดของงานวิจัยเล่มนี้ค่ะ แล้วก็ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอบคุณค่ะ